สวัสดีฮะวันนี้ฮะ test test จะพามา ชมนะฮะ Honda City นะฮะ ติดตั้งชุดโช้ค H-Drive Eco Spec ฮะเดี๋ยวจะพาไปลองด้วยนะฮะ วันนี้มีมาหนึ่งลำฮะนี่ อันนี้ฮะ City จริงๆติดสองคันเลยนี่แจ๊สก็ ติดด้วยนะฮะ Eco Spec เหมือนกันนี่เสร็จยัง ไปลองคันไหนก่อนดีวะ นี่ ช่างจีเอาแน่นๆนะ เอาแน่นๆไงอันนี้ใช้ดีปะที่ซื้อมาให้
ก็ดีครับ
ทนไหม
ทนอยู่ครับ
อืมนึกว่า กลัวมันไม่ทนเห็นมันถูกแต่มันก็เสียงก๊อกก๊อกมันก็ยังแบบเหนียวใช่ปะ
ใช่ครับ
ปกติมันชอบรูดนะ นี่ อันนี้ City ครับ ติดเข้าไปแล้วนี่สีแดงสวยงาม นี่มันใช้กันโครงเดิมใช่ไหมจี
เป็นโครงเดิมครับ
อืมโอเคอันนี้เจียจานด้วยนี่นะฮะ คันนี้จัดเต็มฮะหลบไปสิอือชอบจะออกแต่กล้องแล้วมึงอะไป อันนี้ล้อใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้ใส่ ยาง อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะฮะ แล้วก็ ล้อ อาร์ อี สามสิบ นะฮะงานเซียนะฮะ นี่เปลี่ยนท่อไปด้วยครับนี่ ใส่ท่อของ เจ ที ซี นะฮะ ปลายงุ้มไทเทเนียมนะฮะ งาน พี่แอนเรานี่ นี่ใบสั้นปลายงุ้มนะฮะ นี่โช้คหลังนี่ด้านหลังเป็นสปริงแยกกับโช้คนะครับสำหรับ ตระกูล City ฮะ แจ๊สพวกนี้ก็จะเป็นแยกสปริงนะฮะ นี่แบบนี้ นี่คันแจ๊สก็ เหมือนกันนะนี่ อ่ะนี่คันแจ๊สช่วงล่างเดียวกัน นะฮะ ก็จะเป็นแบบประมาณ แยกสปริงแบบนี้นะ ของเราก็ปรับเซต ให้ ครบครบจบนะฮะ นี่ของแจ๊สหัวโช้คด้านหลังแต่รุ่นนี้ปรับหนืดไม่ได้ไม่มีนะ ให้มาดูเฉยๆว่าหัวโช้คอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนี่ นี่เปลี่ยนผ้าเบรกของอะไร Nexter เดี๋ยวไป test อันนี้ทำอะไรว่าล้อท่อยางโช้คใช่ไหม ครบเลยคันนู้นโช้คอย่างเดียว โช้คแผ่นใต้ท้องอ่ะไปดูแผ่นใต้ท้องนี่คันนี้ นี่นี่แบบยัง อ่ะ อันนี้ใส่แผ่นใต้ท้องเลยให้ดูก่อนลายๆอย่างงี้ รถโหลดแล้วต้องใส่นะฮะแผ่นใต้ท้องหนึ่งแผ่น วันนี้งานช่วงล่างล้วนๆเลย นะวันนี้วันอะไรนะลืมแล้ว
นี่วันวันวันเกิด
อ๋อวันนี้วัน วันเกิดในหลวงครับอ๋อวันวันหยุดจริงเราไม่เคยรู้นะวันนี้คือวันหยุด อันนี้คันนี้อันนี้ใส่อะไร H-drive H-drive นี่อันนี้ใส่ H-drive อันนี้พามาดูนะแต่จะไปลองอาจจะพาไปลองคัน City คันนู้น City นะฮะเพราะว่าใส่ Eco Spec H-drive นี่ไปลองหลายคันละ แต่คันนี้พิเศษเหมือนกันนะนี่ นี่ติดใส่ถัง เอ็น จี วี นะฮะ เอ็น จี วี เป็นอย่าง เอ็น จี วี นี่เป็น เบนบีบค่า K เพิ่มปะ อย่าง เอ็น จี วี นี่เราต้องบีบค่า K เพิ่มไปด้วยนะฮะเพราะว่า เหมือนคนนั่งหลังอยู่ตลอดเวลา สองคนนะ นี่นี่โช้คเดิมนี่ครับมาดูโช้คเดิม นี่ เดิมสปริงเดิมกำลังจะเปลี่ยนนะฮะคันนี้ล้อโหล้อใหญ่เว้ย สิบเจ็ด สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ดนะสเปคนี่เก้าแน่นอนกว้างเก้าแน่ๆอย่างงี้ เก้าปะ เจ็ดกว้างแปดนี่ไงเจ็ดกว้างแปด สบายโหลดได้ฮะเหลือเฟือ นะ ดูหน้าที่ นี่ช่วงนี้โช้คเดิมหน้า หน้าใส่ไปแล้วนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น S Spec นะ เป็นได S Spec ไอคันนี้แล้ว Eco Spec ต่างกันที่ปรับหนืดไม่ได้กับปรับหนืดได้นะฮะ S Spec ตัวนี้จะปรับได้สามสิบระดับนะครับตัวใหม่ย้ำนะครับสามสิบระดับ อันนี้ก็คือ ปรับสูงต่ำตรงนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ลูกค้าเขาบอกว่า ล้อเขากว้างใช่ป่ะถ้าเขาโหลดเยอะกลัวหน้าติด อาจจะต้องใส่น็อตปรับ camber หรือเปล่า นี่ไอ้คันที่จะไปลองคือคันนี้เดี๋ยวจะพาไปลองเทสดูซิว่า Eco Spec จะขับดีไหมนะฮะ สำหรับหลายๆคนที่ถามมานี่ นี่อันนี้ hub link นะฮะ เราก็ใส่ให้มีแถมให้ครบเลยนะครับ hub link อันนี้คือขยับก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยมาดูทรง หน้ามุดดีจังเลย อันนี้ก็ ตั้งศูนย์นะฮะ เหมือนเดิมครับของเรานี่ถ้าจับยางนะไม่จับขอบล้อเหมือน รุ่นเก่าๆนี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ Hunter ตัวนี้ล้านกว่านะ ขอโม้หน่อย ใช้ดีไหมบาง
ครับดีครับ
เนียนจัด อันนี้ตั้งอะไรนะ camber ไม่ต้องแล้วตรงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวบอสจะไปลองเองคันนี้ ขอดีนะปล่อยมือได้อะ ไอ้คันคัน City คันไหนพี่คันนี้ ของพี่ใช่ปะใครขับครับ ปกติขับรถเร็วไหมฮะ ไม่เร็วใช่ไหม เดี๋ยวผมไปลองให้ก็คือจะเอา fitment ประมาณนี้ไปก่อน เนาะ ก็คือแบบมีลูกระนาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไป test ให้ว่ามันติดหรือเปล่า แต่ชอบทรงนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองให้ ไปไปลองกันฮะ แต่บางถือว่า หันทางนี้ดิเออเห็นบอสด้วย เป็นมือกล้องมาด้วย เป็นช่างด้วย
ครับ
ใช้ให้คุ้มนะ Nope. ขัดไปป่ะ ไม่เป็นไรมันดัง อันนี้ข้างหน้าก็ เขาผลักล้อไว้แล้วใช่ไหม
ครับทำพอดีแล้วครับ
นุ่มนะ นะ อีโคเนี่ย ไม่ดีบ้างหรอวะ นะ คือ ดีดีดีไปหมดเลย นะนุ่มนะ
ครับ
เนียนเลย ลองดูคอสะพานนี้หันกล้องมานะ จะโดด ดูนี่ติดปะ เราไม่ลองโหดไปใช่ปะ โอ้ ทีเดียวอยู่ฮะ สบายสบาย แต่เมื่อกี้ตอนโดดไอ้ตรงสะพานนั้นนะ
ครับ
ก็ไม่ติดนะ
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าที่เมื่อกี้มันโดนอาจจะแบบว่าช่วงเลี้ยวพอดีล้อมันล้อมันเอียงอะ
ใช่ครับ
ดูลูกค้าเรานั่งรอตัก อ่ะเดี๋ยวพาไปลอง H-Drive กับ City จี เอ็ม คันนี้ก่อนนะฮะ Fitment ขอบสิบเจ็ดเนี่ยต้องดูนะ Fitment นิ้วหนึ่งสองนิ้วสองนิ้วแน่นๆนะฮะ นี่ พาไปลองก่อน ข้างหลังเท่าไหร่ สองนิ้วหลวมๆนะ ไปไปลองกันฮะ คือลูกค้าคันนี้เขาบอกว่าเขากลัวแบบติด พวกออฟเซ็ตล้อเขาเยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้มี เอ็น จี วี ด้วยข้างหลัง ทาง เอ็น จี วี คือลูกค้าคันนี้โทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โทรมาหาพี่อะว่า ผมมี เอ็น จี วี ล้อใหญ่หน้ากว้าง กลัวขับแล้วติด
แก๊สเต็มถังเลย
เต็มปะ
เต็มถัง
เขาบอกพี่ให้เราบอกเดี๋ยวผมจะลองเติมแบบจะได้เซ็ตให้รู้ไงเติมให้เต็มมาเลย พี่ก็บอกเขาไปบอกว่ามันก็เหมือนคนนั่งหลังตลอดเวลาพี่สองคนอะถังนึงอะ ข้างหน้ามีโดนหน่อยนะ ติดไอ้หมุดอันนั้นแน่เลย
ใช่
ต้องพับหน่อย นุ่มแบบ พอคันเมื่อกี้เลยว่ะ อันนี้ H I S Spec นะ
แต่เนียนกว่านะ
แต่เนียนกว่าใช่แต่เมื่อกี้มันก็นุ่มอ่ะนุ่มแบบ นุ่มเลยอ่ะ แต่ H-Drive นี่มัน feel แบบว่า จะพูดไงดีวะถ้าเทียบกับ Tein เนี่ย Tein มันจะอีกแบบนึงเลยเนาะมันเป็น twin นะเนาะ
ใช่
เนี่ยชอบความนุ่มมันนะ ยังไงดี คนบานเลย อ่ะพามาชม fitment ไปด้วยเลย ทีเดียวนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำหรับการ Auto Glam ก็คือ ถ่ายรูปนะฮะลงเพจ นี่ ไงหล่อจัด City มันหล่อจริงๆนะดูล้อด้วยดู fitment ล้อ คือแบบว่า เขาล้นเนี่ยเขากลัวว่าติดใช่ไหมไม่ติดนะฮะ สบายๆฮะ ชิวๆเดี๋ยวลองเปลี่ยนคนขับบ้าง อันนี้ผู้จัดการเรานะฮะ ลองด้วยขายด้วย test ด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วย ทำทุกหน้าที่ปะ คุ้มใช้คุ้ม ช่วงนี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้เอาไอ้บังมาก็บ่อยกล้องไอ้บังถือถือกล้องด้วยใช้คุ้มเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวจะใช้ลูกค้าถือด้วย แต่ช่วงนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้เราก็ งดลองรถกับลูกค้านะฮะช่วงนี้แรงจริงๆนะฮะ โควิดเบาหน่อย ค่อยมาลองลูกค้า
พูดถึง Eco นุ่มเหมือนกันนะแต่รอยต่ออะ S-Spec เก็บดีกว่า
ก็มัน rebound ได้ไงใช่ปะล่ะมันก็จะเนียนกว่า ไอ้กล้องเดี๋ยวเราจอดพับไปตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวมาดูดิมันจะโดนปะ นี่ฮะมันต้องพับพับซุ้มหน่อย เนี่ยซุ้มตรงเนี้ย มันมีมันมีหมุดอยู่อันหนึ่งตรงนี้ เราพับได้ ข้างบนนี้ด้วยหนึ่งอัน นะ มันก็จะไม่ติดนะฮะเวลาจ้ำ พับได้เลยฮะสำหรับ คนที่เลี้ยวแล้วติดนะนี่ไอ้จำแล้วติด เนี่ยพับได้เลย เนี่ยพับแบบนี้ มือดึงๆหน่อย สามจุดหนึ่งสองสามนะ เมื่อกี้มันมีเสียงฟึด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 หน่อย เดี๋ยวลองดูที่มันหายไหม ตอนแรกก็กะว่า คือพี่ไม่เห็นรถหรอก คิดว่า ล้อคงแบบกว้างจริงเขาบอกว่าล้อเขากว้างมาก เอาครั้งนั้นไม่ต้องห่วงพี่ล้อหลังก็ไม่ติดแน่ๆแต่ล้อหน้าเนี่ยอาจจะติด
แต่ก็สเปคเดียวกับล้อที่เราใส่ทั่วไปกว้างแปดปะ
ข้างแปด เนี่ยอย่างรอยต่อเนี่ยมันก็เนียนกว่าใช่ปะ นี่เราวิ่งอยู่คอนกรีตถนนคอนกรีตเนี่ย เส้นนี้บอกได้เลยว่า สะเทือนไส้แน่นอนเส้นนี้
หัวคอน
หัวคอน คือรอยต่อเยอะจัด อันสุดท้ายฮะเดี๋ยวก่อนที่แบตจะหมด แจ๊สครับใส่ Eco Spec นี่อันนี้สองนิ้วสองนิ้วสอด ข้างหลังก็สองนิ้วสอดเหมือนกันพอดีพอดี ป่ะ พาไปลองก่อน feeling ให้พี่ไปนั่งหลังมาล่ะ
ขากลับมา แต่มันดีจริงนะ หลังมัน
มันไม่เด้งใช่ไหม
โดยมันนี่ค่าเท่าไหร่สามเคเองปะ
ใช่ สามเค ไม่ค่า K ก็ส่วนหนึ่งแต่แต่ระบบวาล์วด้านในอ่ะก็สำคัญใช่ปะล่ะถ้าระบบวาล์วข้างใน แบบเรียงแหวนน้ำมัน อะไรต่างๆมันไม่ดีหรือแบบว่าอะไรนะคุณภาพต่ำอ่ะแม่งก็เด้งอยู่แล้ว ก็คือข้างหน้าโดนหน่อย ข้างหน้าฟัดซุ้มนิดนึงนะ คือถ้าช่วงเลี้ยวแล้วจำอ่ะแม่งโดนอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เพราะมุมล้อมัน มันเอียง ไปดูคอสะพานดีกว่าเนี่ยปึ๊บ อ่ะกล้องนี้ ให้ดูความเร็ว เพราะคันเมื่อกี้ก็ดูความเร็วว่า ขนาดนี้เอาอยู่ไหม เออว่ะเนียนเหมือนกันเลยว่ะ รู้สึกได้
ครับ
เออ จะมุดจะมุดตูดเขา ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้อยู่ก็
มีไหม
อย่าหาว่าผมห้าวนะ <laughs> ผมลองให้ว่าจะได้จบส่งงานทีเดียวฮะ ไปฮะ ดูดิจะนิ่งเหมือน City ไหม feel Eco Spec นะฮะ ได้อยู่แอบปล่อยมือได้โอ้จะดราม่าอีกว่าเนี่ยปล่อยมือ เนียน นิ่งความเร็วเอาอยู่ ขายของเดียวเลย ถ่ายรูปเหมือนเดิมฮะ เอามาชม fitment ก่อน นี่ นี่ fitment ทรงนี้หล่อ นะแม่บ้านไม่บ่นนะใช้งานได้จริง นะฮะ
นะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่รับชมตั้งแต่ ต้นยันตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆฮะแล้วก็สาระดีๆหรือก็แนวทางการแต่งรถอะไรต่างๆครับสำหรับวันนี้ก็แบบพาชมแบบเรียวๆครับพอดีว่ามี เพื่อนๆแหละครับพี่ๆทักมาถามว่า feeling ตัว H-drive Eco Spec มัน feeling ประมาณไหนอะไรยังไงจริงๆอยากจะพาลูกค้าไปลองด้วยครับแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็ ขอแบบไปลองกับ <laughs> น้องกล้องผู้จัดการพอฮะแล้วก็จะเป็นลูกน้องที่ร้านแต่ลูกค้าอาจจะ เอาไว้ช่วงโควิดที่เบาๆหน่อยก็จะมาทำคลิปเรียวๆให้ดูกันอีกนะฮะก็อันนี้เป็น feeling คร่าวๆครับ ถือว่า นุ่มครับตัว H-drive Eco Spec สำหรับคนที่มองหาโช้คดีๆราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะฮะแล้วก็รับประกันที่ดีเนี่ย feeling แม่บ้านไม่บ่นเนี่ยไม่กระด้างไม่แข็งเนี่ยตัวนี้ครับแนะนำครับก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปเท่านี้ฮะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับแต่ว่าจะพามาชมอะไรกันอีกเร็วๆนะฮะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะกดแชร์นะฮะถ้าดูของผมเยอะๆผมก็จะมีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูอีกนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ